โอเคครับผม สวัสดีครับผมคนดูวันนี้ผมก็จะมาเล่นซองยาวแมงป่องเลเวลห้ากันนะครับผมก็ เออก็ช่วยกันกด like กด subscribe ก่อนที่จะไปดูคลิปกันด้วยนะครับผมก็
Okay.
เดี๋ยวไป ดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับผม
โอเคครับผมคนดูตอนนี้ผมก็มาอยู่ในเกมไปเรียบร้อย แล้วเราก็มาอยู่กันในโหมดเกาะสวรรค์อีกแล้ว
Okay.
นี่ดู skin มัน อันนี้คือ skin level ห้ามันก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่า ก็เป็น skin ที่ ไม่ค่อยเท่เลยอ่ะคือ
Huh?
ในจับไปเวลแปดอยู่นะกันนี่ คือเรียกได้ว่า แอนจัด พอเลย
ก็ในส่วนตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวข้ามไปในเกมเลยดีกว่านะครับผม
บ้านหลังนี้ก่อน จะแบบเจอซองยาตั้งแต่ต้นเกมก็ไม่ว่าอะไรนะ คงไม่เจอง่ายหรอกเพราะว่า นี่ไงเอาแผ่นอัพมาก่อน ก็เก็บแผ่นอัพไปก่อนเดี๋ยวเพราะว่า เราจะไม่เจอจริงเหรอเอาฟาร์มามาด้วย ฟาร์มาผมก็อุ้ยนี่ไง โอ้โหนี่ขนาดตอบรับอีก ครับผมดูรู้ก็คิดเอาแล้วกันมือถือกากขนาดไหนอ่ะ
และในส่วนตรงนี้ผมก็จะตัดไปตอนที่เจอคนเลยละกัน เพราะว่าส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับฟาร์มของนะ อ่ะก็เดี๋ยวไปหาล่าคนกันเลยดีกว่า และในตอนนี้ผมก็ได้ทำการขับรถเข้ามาที่พีคเพื่อที่จะหาล่าคน ซึ่งตอนนี้ก็เหลืออีกแค่เจ็ดคน เป็นเอ่อจำนวนคนที่น้อยมากเลยนะครับผม แทบไม่มีแล้วแหละก็เดี๋ยวเอ่อไปหาล่าคนเลยเลยดีกว่า น่าจะเจอคนอยู่ที่พีคอะเดี๋ยวหาล่าเลย
ถ้าเกิดเจอคนนะเดี๋ยวปล่อยมุมใส่ก่อน ชื่อกระโดดปาดมาไม่มี
กูบอกไปยังไอ้พวกชาตินรกไอ้สัตว์ชิบหายมีควยมึงทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไรมึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลยไอ้เหี้ยมึงดียังไงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงดีตรงไหนเหรอเก่งเจ๋งเหรอไอ้เหี้ยส้นตีนไอ้สัตว์
ผมว่าต้องมีบ้างแหละแถวๆเนี้ย แต่ผมว่าอาจจะอยู่บนหลังคาก็ได้ เออเป็นไปได้เป็นไปได้อาจจะอยู่บนหลังคา โอ้โหเหลือหกคน กูจะไปสู้กับใครเนี่ย สงสัยคราวหน้ากูต้องไปฝึกบวกให้มากกว่านี้แหละก็คือ ฝึกต่อสู้ให้มากกว่านี้ แต่อันนี้ไปหาปืนมาไงยังดูดิพีคยังไม่มีซองยาวเลยไม่เห็น ไม่ก็ไปอยู่กับคนอื่นละ ผมว่ามันมาตรงนี้ชัวร์เลย สวยจัด
ตายไปดิ ไอ้ควาย
ขอไว้ดูของสักแป๊บหนึ่ง โอ้โห ขอบใจนายมาก วงโคตรแรงเลยค่ะ ป่ะป่ะป่ะเราใครร้อยหมดเราค่อยเติมเพิ่มดีกว่า ไม่งั้นเติมไปมันก็ สวยจัดคิวแรกของวันกูจะบ้า อุ้ยแหลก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  อุ้ยตาย โอ้คนดู เชี่ยละ โอ้ผมขอโทษครับผมคนดูเฮ้ย แต่เหมือนจะขึ้นไดมอนด์แล้วหรือเปล่าสวยบวกยี่สิบสอง โอ้โหคลิปนี้ไม่ค่อยมันเลย คือก่อนนั้นเนี้ยผมอัดไว้เว้ย เออไอตานั้นนะคือเราเราแบบไอ้นั่นก่อนเลยเว้ยเราเจอก่อนเลยเราเจอตั้งแต่เกมแรกเลยเว้ยก็ คือคลิปนั้นน่ะน่าจะได้คิวเยอะกว่าคิวนี้น่าจะเยอะกว่าคลิปนี้นะแต่ว่า คือคลิปนั้นมันก็ โอ้คุณดู คุณดูดูนะไอแพ็กเกจเนี้ยคือผมเคยเติมมาเลยเว้ยตอนนั้นมาสามเก้าบาทตอนนี้เหลือสิบเก้าบาท ไอเวนี่ ดูมันลดดิไอห่า มาอ๋อแล้วมันก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่ด้วยก็คือ เป็นเหมือน รถสปอร์ตแห่งเอ้ยรถสปอร์ตแสงทะเลทรายเป็นเหมือน รถสปอร์ตนะครับผมเป็นรถเออ รถทะเลทราย ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมอุ้ย เพื่อนผมว่ะอันนี้อันนี้อันนี้เพื่อนผมเนี่ยอันนี้เพื่อนผมอันนี้พ่อ เออปิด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 โอเคไปละ ก็ อ๋อคนดู คือ คนดูแบบว่า เออกูจะพูดเชี่ยอะไรช่างแม่งเถอะเออก็ ไปละเอง